ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมก็เป็น before and after ดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะ cut หรือตัดนะครับ ผมนางแบบก็เป็นกึ่งของ <coughs> long hair นะครับ หรือเป็นลักษณะของยาวลงมานะครับ วันนี้เขาจะตัดนะครับในลักษณะของการทุย หรือเป็นแนวของ hair freestyle นะครับ หรือเป็นทุยฟรีสไตล์นะครับ จาก point แรกนะครับอ๊อดใช้ลักษณะของการหวี หรือใช้กรรไกร drill หรือเจาะหรือลักษณะของงานแซกในกึ่งลักษณะของจอนเพื่อให้ปลายลายชายแนวของจอนเนี่ยออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ การทำงานหรือการพลาดหรือการเทคนิคต่างๆ ที่อ๊อดมา mix นะครับหรือมาผสมผสานหรือการทำงานในรูปแบบของ KTO Academy ที่อ๊อด apply หรือดัดแปลงในลักษณะกึ่งของโรงเรียนนะครับ ก็คือเป็น school ที่เราเป็นครูสอนมา 50 กว่าปีนะครับแล้วเราก็เอาเทคนิคที่เรามีโอกาสไปศึกษา ไปเรียนรู้นะครับที่อังกฤษนะครับฝรั่งเศส อิตาลีอเมริกา เรามา apply หรือดัดแปลงนะครับมาลงหรือมาผสมผสานในโรงของ KTO Academy เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทั้ง 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ 4 ช่องทางนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จาก point ลายแนวที่อ๊อด cut หรือการตัดในลักษณะของการ drill หรือเจาะในโซนของซิกด้านจร เสร็จแล้วเรามาแบ่งหรือ run ชั้น หรือการไล่ลักษณะของชั้น เพื่อให้ปลายลายแชร์แนวนะครับหรือปัดหรือลักษณะของงานเสย หรือเป็นแนวของผิวหวานนะครับ การทำงานนะครับอ๊อดจะแบ่งชั้น ความหมายก็คือ 1 2 3 4 5 นะครับ เหมือนกับ one two three นะ <laughs> ทำทีละขั้นตอนนะครับ เหมือนกับเราทานข้าวทีละคำนะครับ การทำงานที่เราแบ่งชั้น หรือการทำงานทีละ section หรือวาง step หรือ run ทีละชั้นเนี่ยจะสะดวกนะครับสำหรับคนที่เป็นน้องใหม่นะครับ <coughs> ความหมายของอ๊อดก็คือการที่เป็นน้องใหม่นะครับสมัยก่อนอดีตกาลนะครับนะเขามีการใช้คลิปนะครับหรือตัวหนีบนะครับแบ่งเป็นชั้นๆๆๆเวลาจะซอยนะครับเราก็ค่อยปล่อยมาทีละชั้น อันนี้ครูบาอาจารย์ท่านมีความรู้ <coughs> หรือลักษณะของการล้ำเลิศมากนะครับ ความหมายของอ๊อดนะครับ ด้านหน้านะครับอาจจะเป็นแถวหนึ่งครับด้านปีกซ้ายปีกขวานะครับด้านกลางนะครับ ส่วนด้านหลังก็คือ 3 แถว แต่ว่าเรา cut เราตัดแล้วค่อยๆปล่อยปักเป็ดทีตัวเล็กๆนะครับ ทีละตัวทีละตัวทีละชั้น ยกองศานะครับ หรือฉากก็ขึ้นอยู่ความสูงต่ำนะครับ อันนี้ก็คือหลักการ ผมว่าเป็นเทคนิคนะครับเป็นอะไรที่นะครับหาดูได้ยากนะครับ เป็นความรู้ดีกว่านะครับที่อ๊อดมาคุยหรือเอาแนวของเสริมสร้างมาพัฒนาหรือหลักการ จากขอบปลายชายแนวในโซนของซิกด้านหน้านะครับ ที่อ๊อด cut หรือตัดไปแล้วนะครับ จะเห็นนะครับปลายลายชายแนว หรือลักษณะของทรงที่ออสตัดหรือการไล่หรือลักษณะของทรง อันนี้จะปัดหรือการไล่ออกมาได้ผิว หรือลักษณะของงานเด่น หรือลักษณะของการผิวหวานนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางที่ออสและทีมงานนะครับ KTO Academy ร่วมงานสร้างสรรค์นะครับ เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับ จากหลังหูขอบปลายชายแนวในช่วงเชื่อมต่อนะครับ ความหมายของออสก็คือจากที่เรา cut เราตัดในส่วนของซิกดันจรเสร็จแล้ว เรามาเชื่อมต่อในลักษณะของหลังหู ความหมายก็คือการที่เรา cut เราโค้งนะครับตามใบหูเสร็จแล้ว เรามาไล่ลักษณะของการเชื่อมต่อในส่วนด้านหลังหู หรือการโค้งมนนะครับตามโครงสร้างศีระนะครับ หรือลักษณะศีรษะของเขาเสร็จแล้วออสมาลักษณะของวางเป็นกึ่งของตัวยูความหมายของออสก็คือการที่เราโค้งมนนะครับหรือกลับเป็นกึ่งของตัวยูเราใช้ปลายหูนะครับสองข้างนะครับหรือไล่ลักษณะของความทรง ส่วนการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับหรือแซกหรือเหลาลักษณะของปลายผมนะครับคุณน้องนะครับหรือน้องนางแบบเขาต้องการให้ตัด หรือซอยนะครับเป็นลักษณะของการที่เราไล่ในกึ่งของเนื้อผมที่หนา <laughs> ความหมายของออสก็คือผมเขานะครับมีเส้นเล็กนะครับหรือเป็นเส้นผมที่บางเบานะครับ ส่วนการที่ออสใช้กรรไกรดิวนะครับหรือเจาะนะครับหรือเป็น dog cut นะครับหรือเป็นการเตะกรรไกรเนี่ยเราต้องการเหมือนกับช้อนส้อมนะสั้นๆยาวๆนะครับ พอผมแห้งขึ้นมา มันจะดันนะครับดันชั้นนะครับหรือรันชั้นขึ้นมา จะทำให้เป็นนะครับมีเนื้อผมที่หนานะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ออสไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสความหมายก็ออสไปเรียนลักษณะของยีนหลุยดีฟรอสนะครับหรือเป็นนะครับอเล็กซองเดอปารีสนะครับหรือเป็นเลนกึ่งของเคมีที่นะครับลอรีออลเดอปารีสออสเอาหลักการนะครับหรือการทำงานในรูปแบบของงานต่างประเทศนะครับมาเผยแพร่มาแชร์นะครับ4ช่องทาง เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านเข้ามาศึกษานะครับก็เหมือนกับท่านได้บินนะครับหรือมีโอกาสไปที่ปารีสเพราะออสเอาหลักการหรือการทำงานในแขนงของสายวิชาชีพนะครับมาแบ่งปันหรือมาแชร์สุดท้ายจะเห็นนะครับขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของความทุย หรือลักษณะของความเด่นในลักษณะของทรง ว้าวนะครับ อันนี้แค่ half นะครับ ความหมายของออสก็คือครึ่งของศีรษะแค่นั้นเอง ปลายลายชายแนวทรงก็ออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของความทุยหรือลักษณะของความสวยงาม ตรงนี้นะครับท่านก็สามารถใช้กับนะครับ Lady นะครับ and Gentleman ความหมายก็คือได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ เป็นการ announce นะครับ <laughs> เวลาขึ้นเวทีนะครับเขาก็ต้องมี Lady and Gentleman ความเดียวกันนะครับ <laughs> ครับหลังจากที่เรามีการ cut หรือการตัดในส่วนของซิกด้านขวาเสร็จแล้ว ก็ <coughs> ลายชายแนวนะครับ หรือการ cut หรือการตัดนะครับออสใช้กรรไกรหรือกึ่งของ dog cut หรือการสะบัด cut จะเห็นนะครับออสเตะลักษณะของงานสวนขึ้นนะครับนะอันนี้เป็นเทคนิคดีกว่านะครับ อย่างที่ออสเกริ่นแล้วว่าเราได้มีโอกาสนะครับไปพัฒนาหรือเอาแนวทางของงาน cut ต่างประเทศ หรือโรงเรียนที่เราสอนนะครับ เราก็มาผสมผสานนะครับ ส่วนการไล่ลักษณะของทรงนะครับอาจจะสูงนะครับต่ำนะครับปลายลายชายแนวอาจจะสั้นยาว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของนางแบบเขานะครับ ส่วนการที่คัดตัดออกมาแล้วนะครับ ความจริงนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือความสวยงาม เดินไปไหนนะครับให้เขามีการทักแล้วก็ว่าเธอไปตัดผมที่ไหนนะครับ ถ้ามีคนทักนะครับ มีคนชื่นชมเนี่ยโอเคนะครับนะนางแบบเขาจะ happy เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราการตัดเสร็จแล้วจะเห็นนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคที่การสร้างในลักษณะของเนื้อผมหนานะครับ เป็นการดอทชิดนะครับ หรือเป็นการเตะกรรไกรเพื่อไล่หรือการแซกลักษณะของชายผมนะครับ เทคนิคหรือการทำงานหรือการแสวงหาหลายหลายๆคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ มีการบอกนะครับว่าอาจารย์ <laughs> หนูอยากเรียนนะครับแล้วเข้าใจหรือการทำงานได้เลยนะครับ บางทีต้องยอมนะครับว่าเวลานะครับหรือโอกาสนะครับหรือจังหวะที่เรามีโอกาส pan หรือแชร์เนี่ยมันมีเวลาจำกัดนะครับ การที่เราจะทำงานหรือใช้เวลาแบบ slowly นะครับหรือยาวๆมากๆเนี่ย <laughs> บางทีไม่ได้นะครับ เราอยู่ในกรอบเขตของเราที่เขากำหนดให้เรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการคุยดีกว่านะครับ ส่วนหลายท่านที่ชอบนะครับ หรือหลายท่านที่ชมนะครับ อยากจะศึกษาตลอดนะครับ หรือเป็น everyday หรือทุกๆวันตลอดจนถึง every time ก็ได้นะครับ ตลอดทุกเวลา 4 ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับ ความหมายของออสก็คือเขาเปิดดีกว่านะครับนะ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ตลอด สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการเรียนรู้โดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย <laughs> นะครับ เรียนรู้และศึกษาได้ฟรีทางช่องอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ออสมีการ pan ไปประมาณสักพันหรือพัน EP นะครับ ความหมายก็คือพันกว่าตอนแล้ว อาจจะดูผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้าตลอดจนถึงงานแข่งในและต่างประเทศนะครับ หรืองานนะครับเรียนรู้ในกึ่งลักษณะของ hair show นะครับตลอดจนถึงงาน hairpiece ทุกรูปแบบของเสริมสวยนะครับออสมีการ pan ไปทางช่อง YouTube นะครับ <laughs> อันนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านลองลองนะครับลองหัดดูลองแท็กดูนะครับ หรือการแอดมินหรือแท็กเข้าไปทางช่อง YouTube ได้นะครับ ส่วนการเก็บงานนะครับ ความหมายของออสก็คืออาร์ต <coughs> ออสมาเดินกรรไกรนะครับ ความหมายก็คือเราไม่ต้องการให้เส้นผม หรือลักษณะของเส้นผมเขามีน้ำหนักนะครับ หรือหนักไป คือการตัดเป็นกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรงออสเดินกรรไกรนะครับ หรือการ run ชั้น หรือการเขาเรียกว่า speed ดีกว่านะครับนะเพื่อให้ปลายลายแชแนวเนี่ยมีการวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งวิ่งหรือไล่ลักษณะเส้นของทรงนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ส่วนชายผมนะครับออสใช้กรรไกรดิว หรือเจาะนะครับหรือราวหรือแซกลักษณะของชายผม อันนี้ก็ต้องการที่ให้ปลายลายชายแนวออกมาในกึ่งลักษณะของงานผิวหวานนะครับ ความรู้นะครับหรือเทคนิคนะครับหรือการทำงานนะครับ เราย่อมนะครับมาแบ่งหรือมาแชร์หรือมาให้กัน ซึ่งกันและกันได้นะครับ จบงานออสมาเซ็ตเก็บลักษณะของชายผม ความหมายก็คือกรอบลายชายแนว หรือลักษณะของปลายผมเนี่ยที่ออสใช้กรรไกรนะครับ เก็บหรือ trim หรือเล็มหรือเช็คลักษณะของชายผมเนี่ยอันนี้ก็คือหัวใจหลักของช่าง ความหมายก็คือการที่เราจบงานหรือการคัดหรือการตัดเสร็จแล้ว เรามาหวี นะครับหวีกรอบนะครับดูขอบลายชายแนวสูงต่ำนะครับหนาบางปลายลายชายแนวเขามีความพลิ้วหวานอยู่ขนาดไหน อันนี้ก็คือหลักการหรือการทำงาน ส่วนการที่ออสมาลักษณะของการยก หรือการไล่หรือลักษณะของความทุย ความหมายอย่างที่ออสเกริ่นแล้วนะครับ ผมนางแบบเขามีเนื้อผมที่บางนะครับ การที่เราจะดิวหรือเจาะหรือแซกนะครับหรือเป็นการดอทชิดหรือเป็นการเตะลักษณะของชายผมเนี่ยปลายลายชายแนวมันจะดันหรือจะดุ้งขึ้นมานะครับ ส่วนโจทย์ที่เรารับนะครับ วันนี้ก็คือนะครับนางแบบเขาต้องการคัดหรือตัดนะครับ ให้ดูศีรษะทุยนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ ต้องยอมนะครับ อดีตการนะครับ อันนี้เราไม่ได้ว่ากล่าวกันนะครับ คุณพ่อนะครับ คุณแม่อาจจะไม่มีเวลาพอที่จะมาดูหรือเลี้ยงดูในลักษณะของศีรษะทุยนะครับนะอาจจะดูศีรษะลักษณะของการนอนแบบฟรีสไตล์หรือนอนแบบสบายๆศีรษะนะครับอาจจะดูแบนนะครับ แต่ยุคสมัยใหม่นะครับออสสมจิตนะครับดิสพักดีนะครับหรือ KTO Academy เรามีเทคนิคนะครับในการคัดหรือการตัดให้ดูศีรษะทุยได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จากโซนของซิกด้านหน้าที่ออสใช้ไปกรรไกรนะครับแซกหรือการดิวหรือเจาะลักษณะของชายผม ปลายลายชายแนวที่เราคัดเราตัดนะครับ ขอบลายชายแนวจะออกมาลักษณะของการรัน หรือดันชั้นขึ้นมาอันนี้ก็คือหลักการของการทำงาน ส่วนการเก็บลักษณะของทรง <coughs> ความหมายของออสก็คือการเก็บในโซนของซีกด้านบน ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง เขาต้องการปัดหรือลักษณะของงานผิวหวาน ออสยกนะครับหรือการไล่หรือลักษณะของการ layer หรือการดึงการโน้มมาในโซนของซีกด้านหน้า เราใช้ปลายกรรไกรนะครับเหลาหรือการแซกหรือการไล่ลักษณะกรอบของทรง หัวใจหลักนะครับที่เขาเกริ่นเลยว่าเขาต้องการให้ตัดผมเป็นแนวของ hair free style คือเป็นอะไรก็ได้ที่แบบสบายๆนะครับนะ อันนี้ก็คือหลักการความหมายก็คือสามารถที่จะสระ เซตนะครับหรือจัดทรงเองได้ 2 ก็คือให้ดูศีรษะทุย 3 ให้มีเนื้อผมที่หนานะครับ 4 นะครับก็คือขอให้เป็นเทรนด์หรือเป็นลุคนะครับหรือเป็นสไตล์ในสมัยใหม่นะครับ ต้องยอมนะครับว่าการที่เข้าศีรษะหรือแบนอยู่แล้วเราจะทำอย่างไรให้ทุย พอทุยเสร็จแล้วง่ายนิดเดียวนะครับ อาจจะใช้เป็นกึ่งของเซรั่มหรือมูสนะครับหรือขยำในโหนกของที่หลังนะครับ แล้วก็ใช้บิดนะครับหรือวนเป็นตัวกลมนะครับ ปลายลายชายแนวหรือโหนกผมเนี่ยเขาจะออกมาได้ทุย หรือกึ่งลักษณะของความสวยงามนะครับ บางครั้งนะครับ <coughs> เขาสระผมนะครับ หรือเขาจะไปงานนะครับ เขาบอกทำอย่างอาจารย์อ๊อดบอกนะครับ เขาแค่เป่าให้แห้งนิดนึงนะครับ แล้วก็มาใส่มูสนะครับวนด้านหลังนะครับ ข้างบนก็จับตั้งนิดนึงนะครับ เขาสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปงานได้เลยเขาบอกสวยมีแต่คนชมนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเคล็ดลับดีกว่านะครับ ที่อ๊อดสมจิตนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ4ช่องทาง TikTok นะครับเพียงท่าน add นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกที่อ๊อด cut หรือการตัดในลักษณะกรอบของทรง ความหมายก็คือขอบลายชายแนวที่เรา cut เราตัดออกมาแล้ว ปลายลายชายแนวจะออกมาได้ผิวหวานนะครับ หรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม ส่วนการไล่หรือการดิวหรือการเจาะหรือแซกลักษณะของเนื้อผม ความหมายของอ๊อดคือเราต้องการให้ดันผมหรือการลักษณะของเส้นผมดุ้งเพื่อให้มีเนื้อผมที่หนานะครับ ส่วนลักษณะศีรษะทุย การที่เราคัดตัดลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของโหนกผม อันนี้จะทำให้ศีรษะทุย ส่วนการจบงานนะครับ เรามา blow มาไดร์หรือมาเป่าเซตหรืองานจัดทรงนะครับ <coughs> ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับตลอดจนสีเทียสายทางนะครับ อย่าลืมนะครับ อยากจะศึกษาอยากจะพัฒนานะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง TikTok นะครับ <coughs> ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันอ๊อดเอางานเอาข่าวสาร หรือเอาแขนงต่างๆ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ อาจจะเป็นความรู้ในลักษณะของงานเกล้าผมนะครับ ความหมายก็คือ bridal makeup นะครับก็คือการแต่งหน้าเกล้าผม อาจจะเป็นงานกึ่งของ hairpiece นะครับหรือเป็นงาน hair show ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงกึ่งลักษณะของผมหญิงและผมชายนะครับ ตลอดจนถึงงานแฟชั่นนะครับหรืองานเคมีทุกรูปแบบอ๊อดมีการ pan ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับเพื่อนน้อง <coughs> ตลอดจนชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมิน <coughs> หรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนการที่เอาหลักการหรือการทำงานที่อ๊อดมา mix นะครับหรือมาผสมผสานการทำงาน ความหมายอาจจะเป็นผมหญิง ผมชายเกล้าผมแต่งหน้าทุกรูปแบบ อาจจะเป็นงานนวดหน้านะครับ งานเขียนคิ้ว <coughs> ตลอดจนถึงงานแขนงกึ่งของเสริมสวยนะครับ ท่านเข้ามาพัฒนาหรือเอาหลักการหรือเอาเทคนิคนะครับหรือการทำงาน ท่านก็สามารถที่จะ สร้างนะครับรายได้หรือมูลค่าเพิ่มให้กับชีวิต หรือให้กับลักษณะของการครอบครัวของท่าน จบงานอ๊อดมา trim มาเล็มหรือมาเก็บหรือลักษณะของการเช็คทรง เพื่อให้ปลายลายชายแนวของทรงออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืน หรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านอ๊อดมีการ pan ไปทางช่องนะครับ YouTube นะครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC อยากจะศึกษาอีกนะครับ อยากจะพัฒนาอีก อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่า อาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube อาจจะเป็นลักษณะของการเรียนรู้ในกึ่งแขนงที่อ๊อดไปศึกษาดีกว่านะครับ ที่ในและต่างประเทศ ความหมายก็คือที่อังกฤษฝรั่งเศสนะครับ อิตาลีอเมริกาอ๊อดเอาแนวทางนะครับหรือความรู้ในแขนงของต่างประเทศนะครับมา mix หรือมาผสมผสานกับที่เราเป็นครูนะครับในเมืองไทยนะครับมาผสมผสานกัน การนำพาหรือการเอาหลักการหรือการทำงานในแนวแบบบ้านๆที่ท่านสามารถที่จะจับและแตะต้องได้นะครับ อันนี้ก็คือหัวใจหลักนะครับ ส่วนการจบงานอ๊อดมา blow นะครับมาไดร์หรือมาเป่าเซตหรือลักษณะของทรงศีรษะ โครงสร้างศีระนะครับ หรือหัวเขาจะออกมาได้ทุยนะครับครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน อยากจะศึกษาอีกนะครับ อยากจะพัฒนาอีก อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่า อาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube น้องอ๊อดยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพนะครับเข้ามา present หรือ content งานกันได้ทางช่องเรียวนะครับ ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพ มีการทำงาน หรือมีความรู้หรือมีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านอาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร ทุกรูปแบบหรือทุกแขนงของท่านที่ท่านมีความสามารถในตัวท่านอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันงานกันได้ทางช่องเรียวนะครับ จบงานจะเห็นนะครับ ขอบลายชายแนวที่อ๊อดมีการ blow นะครับหรือไดร์หรือเป่าเซตทรงหรือรูปแบบจะออกมาได้สวยครับ ความหมายก็คือศีรษะ โครงสร้างศีระนะครับหรือลักษณะของหัวทุย การที่เราใช้เป็นกึ่งของฟิกเกิลหรือใช้นิ้วมือนะครับ blow dry หรือเป่ากึ่งลักษณะของธรรมชาติ ปลายลายชายแนวเส้นผมจะออกมาได้โหนกหรือลักษณะของความทุยนะครับ เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานที่อ๊อดและทีมงานนะครับเป็นการสร้างสรรค์ออกมาครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับตลอดจนสี่สายทางก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน แล้วเราจะพบกันนะครับเจอกันนะครับสี่ช่องทาง TikTok